สวัสดีค่ะ เราก็จะมาอัปเดตนะคะ บ้านในราคางบแสนหกนะคะสองห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ ว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะคะ วันนี้ก็ แอลุงกับป้าก็มาเคลียร์พื้นที่นะคะ ด้านหลัง เห็นไหมคะ จากที่ว่าคลิป อี พี ก่อนหน้านี้เนาะมันก็ค่อนข้างที่จะรกเราก็เคลียร์พื้นด้านหลังตรงนี้ที่จะทำเป็นแปลงผักนะคะ แปลงผักสวนผักแล้วก็อาอาจจะมีแบบว่าปลูก เห็ดเล็กๆน้อยๆทำเป็นฟาร์มเห็ดน้อยๆของเรานะคะ แล้วก็จะมาพาดูบ่อปลา บ่อปลาตัวนี้นะคะ เราก็จะเลี้ยงเป็นพวกแบบว่าผสมผสาน มีทั้งปลานิล อ่าปลาดุกนะคะ ในกระชังเล็กๆของเราในพื้นที่เท่าไหร่นะลุง
ห้าคูณสิบห้า
ห้าคูณสิบห้านะคะบ่อไม่ใหญ่นะคะ จริงๆป้าอยากได้ลึกกว่านี้เนาะว่าจะให้ลุงขุดลงไปอีกหน่อยอยู่
โอ้ยพ่อเหรอ
ขุดลงไปสัก สัก สักสักสักเท่าไหร่ดีสักสิบสิบเซน สิบเซนพอเอา
โอ้
พรุ่งนี้พามาแต่ตีสี่เลย
ไม่มีเวลา
อันนี้เราก็เพิ่งเผาถ่านเสร็จนะทุกคน พอนี้ฝนมันจะมาวันนี้โอ้โหที่เพชรบูรณ์วันนี้ฝนกำลังจะตกนะคะอำเภอบึงสัมพันธ์
ตกแน่ๆ
ตกแน่ๆพอดีเราเผาถ่านเสร็จแล้วไฟมันยังไม่มอดก็เลยต้องมาฉีดดับไฟก่อน เดี๋ยวกลัวลมแรงๆแล้วเดี๋ยว มันจะเกิด ไฟปลิวไปโดนบ้านคนอื่นเนาะ นี่พาชมตัวนี้ก็ขึ้นโครงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพรุ่งนี้น่าจะเป็นการขึ้นหลังคาไอตัวที่เราเห็นอยู่นี่นะคะมันก็คือห้องห้องสองห้องแล้วก็มีห้องโถงหนึ่งห้องเห็นไหมคะทุกคนยังไม่มีห้องครัวนะคะห้องครัวยังไม่ทำห้องครัวจะทำยื่นออกมาด้านหลังอีก
พาพาไปเดินดูเดี๋ยวตรงไหนไปชี้ดูว่าบริเวณห้องครัวจะ
มาอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะบ้านในงบแสนหก ทำได้จริงหรือเปล่าแต่ภูมิใจเสนอสุดก็คือตรงนี้หลังบ้าน
อืมลมแรงมากคือให้ทุกคนดูก็ภัย
อันนี้กอไผ่ของเราอืมลมแรงมากทุกคนเดี๋ยวหลังบ้านเราจะ เลี้ยงกบด้วยบ่อเล็กๆแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะแก่มาก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะเราก็อยู่บ้าน เลี้ยงปงเลี้ยงปลา กินเห็ดกินปูกินหมูกินไก่แล้วแต่จะมี นี่ทุกคน บ้านน้อยของเราเดี๋ยวอ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะคะ จะถ่ายจากบ้านใหญ่ บ้านใหญ่ของเรามาเข้าสวนให้ดูว่าระยะทางไกลแค่ไหน ไม่ไกลเลยนะคะบ้านเนินของเรานี่สะดวกสบายในการเข้าถึงมากแล้วก็แถวนี้นะขายพื้นที่เยอะมากเลยนะใครสนใจอยากมาอยู่เพชรบูรณ์บรรยากาศดีๆก็ ลองเข้ามาดู แต่ตอนนี้ ป่ะ พาไปดูก่อน ห้องน้อยๆของเรา มันก็ไม่น้อยนะ คือมันมองไกลๆเหมือนมันจะเล็กแต่มันก็ไม่เล็ก เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของลุงกับป้านะคะจะมาอยู่เป็นเพื่อนพ่อแล้วก็เป็นโถห้องกลางนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องของตาแล้วก็จะมีห้องน้ำต่อมาจากตรงนี้อีก ซึ่งยังไม่ได้ทำจะมีห้องน้ำทั้งสองฝั่งเลย ต่อออกไปอีกถึงนู่นเลยค่ะ ตรงกอกล้วยจะเป็นห้องน้ำโผล่ไปอีก แล้วด้านหลังนะคะ จากที่เห็นเขาค้ำแม้ตรงนี้ ก็จะต่อยาวมา ไปถึงนู่นเลย เป็นห้องครัว เป็นห้องครัว ตอนนี้ก็ค่อยๆสร้างนะทุกคน เดี๋ยว อี พี ต่อไปก็จะมีการทำรั้วอีกในงบราคาแค่สามหมื่นทำได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องรอติดตามสำหรับ
เป็นรั้วหน้าบ้านนะเป็นรั้วหน้าบ้านไม่ใช่รั้วรอบบ้านนะรั้วหน้าบ้านเป็นประตูเลื่อน
ใช่เป็นรั้วหน้าบ้านรั้วหน้าบ้าน อันนี้ลุงนี่ก็แบบว่า รักต้นไม้ ทนุถนอมมาก
เดี๋ยวฝนจะตกก่อนเราก็ต้องรดน้ำก่อน เพราะถ้าเกิดฝนตกเราออกมารดน้ำไม่ได้
ได้ยินเสียงฟ้าไหม ได้ยินเสียงฟ้าไหมคะพี่ๆน้องๆโอเคค่ะสำหรับ อี พี นี้เราก็มาฝากกันไว้แค่นี้ก่อนนะคะลมก็ค่อนข้างแรงฟ้าก็เริ่มร้องแล้วอืม เป็นวันแรกที่ฝนจะตกหนักมากๆเลยนะคะเนี่ยในบึงสัมพันธ์ แต่ในพื้นที่อื่นคือเขาตกบ่อยแล้วแต่บ้านเรายังไม่เจอฝน วันนี้กำลังจะเจอฝนทุกคน
หรือเปล่านะ ไม่รู้ตกหรือเปล่าแต่ลม
ไม่รู้จะตกหรือเปล่าแต่เราเรากลัวไปก่อนเราเตรียมพร้อมไว้ก่อน โอเคสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะสวัสดีนายลุง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะว้าย